สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับ Pim diary อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปผ่าหัวบอนสีค่ะ เริ่มมาก็ลืมอัดคลิปเลยนะคะ ลืมกดที่โทรศัพท์นะคะ โอเคค่ะ ปิ๋มเอา ต้นบอนสีออกจากกระถางแล้วนะคะ เรามาดูหัวกันค่ะ หัวก็ ประมาณเท่านิ้วโป้งนะคะ แล้วเราก็นำไปล้างน้ำ หรือจะเอาน้ำฉีดเบาๆก็ได้นะคะ ก็ล้างแบบนี้ บอนสีนะคะ เขาจะมีเป็นหัวเก็บกักอาหารอยู่ใต้ลำต้นนะคะ คล้ายๆหัวเผือกหัวมันเนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีเขี้ยวอยู่ที่หัวด้วยนะคะ มีเขี้ยวคือจะเป็นต้นใหม่นะคะ เขาจะแตกตัวเป็นต้นใหม่ เห็นไหมคะ ต้นนี้ น่าจะมีเขี้ยวอยู่ประมาณสัก สามสี่ เขี้ยว เห็นเห็นผ่านๆนะคะ มีเขี้ยวใหญ่ๆด้วย เดี๋ยวดูใหม่นะคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนะคะวันนี้ นี่เขี้ยวนะคะ แล้วก็นี่เป็นตุ่มเขี้ยวนะคะ อันนี้เป็นเขี้ยวออกมาแล้ว นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะตัดหัวเขาเพื่อทำการผ่านะคะ ปิ่มแนะนำว่าการผ่าหัวควรใช้มีดที่คมหน่อยนะคะ คือตัดชึบเดียวแล้วขาดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะตัด เขาที่ หัวอย่างนี้ แล้วก็เหลือ ให้ดูอีกครั้ง <laughs> ให้ดูอีกครั้งชัดๆนะคะ เมื่อกี้ อ่า สมมุติว่าผ่าแบบนี้แล้วนะคะ พอดีมันหลุดโฟกัสไปนิดนึง เราผ่าแบบนี้แล้วเราก็จะได้หัวแล้วก็เหลือ ลำต้นแล้วก็หัวจอมไว้นิดนึงนะคะ ปิ่มก็จะสังเกตว่าตรงหัวจอมเขาเนี่ยมีเขี้ยวอีกหรือเปล่า เราจะได้แงะเขี้ยวเขาออกมานะคะ นี่ปิ่มเหลือไว้เยอะเลยค่ะสำหรับ ไม้จอมของเราต้นนี้ มีเขี้ยวอยู่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อน แงะล่าออกมานี่นะคะ เจอแล้ว เขี้ยวนะคะ ที่เป็นแบบเหมือนแหลมๆ เป็นเขี้ยวอะค่ะ เขี้ยวสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เฉือนลงไปปุ๊บ ปุ๊บ ออกมาแล้วนะคะ พร้อมราก นี่เห็นไหมคะเพื่อน นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าเขี้ยวบอนนะคะ เขาจะ ถ้าเราปล่อยไว้เขาก็จะแตก แตกยอดออกเป็นต้นใหม่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ คือถ้าเรา แงะเขี้ยวคกออกก่อนนะคะ มันก็จะอัตราการงอกที่จะเกิดใบใหม่นะคะ จะมีสูงกว่าบริเวณที่ไม่มีเขี้ยวนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องหัดดูเขี้ยวด้วยนะคะ คือเขี้ยวของบอนน่ะก็คล้ายๆกับเขี้ยวแหลมๆเล็กๆเหมือนเขี้ยวสัตว์นะคะ แล้วก็เราก็เอามีดเนี่ยแงะเขาออกมานะคะ ให้ติด บริเวณเอ่อเปลือกนะคะ ทิ้งช่วงทิ้งห่างทิ้งตาไว้หน่อยนะคะ เพราะว่า เขาจะได้มีอัตราการงอกดีกว่านะคะ ปุ๊บเราก็แงะซ้ายแงะขวา ค่ะ แงะเขี้ยวเขาออกมาแบบนี้ การผ่าหัวนะคะ ถ้าเราผ่ายิ่งชิ้นใหญ่เนี่ย หรือใบที่จะเกิดออกมานะคะ เขาจะมีความแข็งแรงแล้วก็ใบค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ถ้าเราหั่นชิ้นตาเล็กๆนะคะ ก็ใบเขาก็จะเล็กตามหัวชิ้นตาที่ผ่าที่เราผ่านะคะ แต่การผ่าหัวบอนชิ้นเล็กๆนะคะ เราก็จะได้จำนวนที่เยอะขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆต้องใช้ประสบการณ์ผ่าหัวบอนนะคะ ไปเรื่อยๆจนเก่งอะค่ะ อัตราการงอกการเกิดของใบนะคะ เราก็จะทราบด้วยตัวเองด้วยประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้นะคะเพื่อนๆ ขณะที่พูดไปปิ่นก็แงะไปได้ สองสาม เขี้ยวแล้วมั้งคะเนี่ย อ่า รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นเขี้ยวที่สาม แงะออกมานะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมา แบบนี้ เนี่ยค่ะ ดูกันชัดๆอีกทีนะคะ คือเขี้ยวของ ของเจ้าหัวบอนสีนะคะ ค่ะ เมื่อเราสำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิ่มจะเหลือจอมไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำปูนแดงมาทานะคะ ทาให้ทั่วๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อทาเพื่อไม่ให้เขาเกิดอาการเน่านะคะ เพราะว่าปูนแดงเนี่ยก็มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อนะคะ สำหรับ ทาทิ้งไว้แบบนี้ให้ทั่วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ เราก็วางทิ้งไว้เพื่อที่ให้แผลแห้งนะคะ แล้วเราก็มาหันมาดูเขี้ยวดูหัวชิ้นผ่าที่เราผ่านะคะ ชิ้นบอนที่เราผ่าไว้แล้วก็ตัดราก ออก เพื่อที่เดี๋ยวเราจะนำไปล้างนะคะ ปิ่มลืมบอกเพื่อนๆนะคะ เวลาที่เพื่อนๆผ่าผ่าชิ้นบอนหรือหั่นชิ้นบอนเนี่ยนะคะ เพื่อนๆต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อบอนเนี่ยเขาจะคันมากนะคะ สำหรับคนที่แพ้ แต่ปิ่มเนี่ยคือคือด้านชาไปแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ เราล้างหัวบอนนะคะ คือเอาเศษ ที่ติดหัวที่มันแบบเหมือนกับเปื่อยๆออกนะคะ แล้วเราก็มาดูอีกทีนึง ว่าหัวบอนที่เราผ่าออกมาเนี่ยมีเขี้ยวตรงไหนอีก เราก็จะได้แงะอีกนะคะ ชิ้นนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ อ่า เราก็แงะไปเลยแบบนี้ หัวบอนชิ้นส่วนนี้ปิ่มจะหั่นค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเราได้แงะเขี้ยวบางส่วนไปแล้ว ก็พวกนี้คือหัวนี้คือจะ ถ้าไม่มีเขี้ยวเนี่ยปิ่มก็จะหั่นชิ้นใหญ่หน่อย อัตราการเกิดการงอกก็ ก็มีเปอร์เซ็นต์มากกว่านะคะ อ่า แล้วก็ใบที่เขาแตกออกมาเขาก็จะแข็งแรงใบใหญ่ด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปล้างชิ้นบอนกันนะคะ วิธีล้างก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากนะคะ เปิดน้ำเบาๆใส่ยางนะคะ ฉีดไปที่ ชิ้นผ่าบอนของเรานะคะ จนจับดูแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ลื่นแล้วนะคะ ล้างจนเมือกที่ติดบอนเนี่ยหลุดออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็นำชิ้นบอนที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ มาแช่ในน้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสควรจะเป็นน้ำปูนใสที่ไม่มี ไม่มีปูนแดงที่เป็นก้อนๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาติดที่ชิ้นบอนแล้วทำให้ชิ้นบอนเนี่ย ขึ้นยากนะคะ แช่ไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือจะมากกว่านี้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาหันมาปลูกบอน ที่เป็น ไม้จอมกันนะคะอ่าพอแห้งแล้วเราก็นำลงกระถาง ใบที่อ่อนแอใบที่จะร่วงหรืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะเกิดใบใหม่ขึ้นมา ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เราใส่ใบก้ามปูหมักลงไปในกระถาง แล้วก็ใส่ไม้จอมลงไปแบบนี้นะคะอ่า ไม่ต้องกดดินให้แน่นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้นที่เขา เพิ่งจะลงปลูกเนี่ย เขาจะยังไม่มีหัวใช่ไหมคะ เราก็ รากเขาก็ยังไม่เกาะ เราก็ควรที่จะ มีไม้ค้ำให้เขาสักหน่อยนะคะ ไม้ค้ำให้เขาสักหน่อยหนึ่ง เขาจะได้ไม่ใบเขาจะได้ไม่ตกมาก แล้วก็รดน้ำให้เขานิดนึง แล้วก็นำไป อบนะคะ นำไป ควบแน่นก็จะ ก็จะฟื้นตัวเร็วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตู้อบเพื่อนๆก็เอาถุงมาใส่ใส่ตะกร้า เอากระถางใส่ตะกร้า แล้วก็เอาถุงมาใส่ก็ได้ค่ะ ถุงปิด ปิดฝาให้แน่นนะคะ เขาก็จะฟื้นตัวเร็ว ระหว่างที่รอให้ หัวชิ้นบอนที่เราผ่าเนี่ย แช่น้ำปูนใสนะคะ เราก็มาเปลี่ยนกระถางไปพลางๆก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นต้นนี้เป็น เจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดิที่ต้นยังเล็กอยู่ วิธีเปลี่ยนกระถางก็ ไม่ปิ่มจะไม่รื้อหัวนะคะ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่ก็คงจะไม่น่าไม่น่าจะมีหัว ก็ใส่ดินลงไปเลยนะคะ แล้วก็นำเขาวางลงในกระถางแล้วก็ เติมดินใส่ลงไปให้เต็ม ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ การเปลี่ยนกระถางนะคะ แต่แนะนำให้เปลี่ยนตอนช่วงอากาศเย็นๆ หมายความว่าไม่ร้อนมากนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวใบเขาจะสลดมากไป ค่ะ ได้เวลาที่เราจะต้องมา นำน้ำปูนใสออกแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องนำไปล้างน้ำนะคะ เราปล่อยให้เขาแห้งแบบนี้ โดยที่เราผึ่งลมเขา วางบนกระดาษทิชชู่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ผึ่งลมให้เขาแห้ง พอเขาแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลงปลูกกันนะคะ ชิ้นบอนก็มีอยู่ไม่กี่ชิ้นเองนะคะ เพราะว่าหัวเขาไม่ได้ใหญ่มาก หัวเขาแค่นิ้วโป้งเองนะคะ แต่เราสามารถที่จะมานำมาขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าว เราเอาไปแช่น้ำล้างน้ำให้สะอาดก่อนหน้านี้สักสองวันนะคะ จนแน่ใจว่าเขาสะอาดแล้ว ไม่มีน้ำเขาไม่เป็นสีแดงแล้วนะคะ เราก็นำมาใช้ได้ บีบน้ำให้มันหมาดนะคะ ใส่ในภาชนะที่ ไม่มีรูนะคะ เกลี่ยให้ทั่วแบบนี้ ถ้าเกิดว่า ขุยมะพร้าวเนี่ยเปียกมาก มีความชื้นมาก โอกาสที่หัวบอนที่ชิ้นบอนที่เราผ่านะคะ วางลงไปมันจะเน่าได้นะคะ ดูแล้วว่าถ้าชิ้นบอนที่ผ่าแห้งแล้วนะคะ ก็สามารถนำวาง ลงได้วิธีวางก็ใช้ด้านสีเหลืองๆนะคะ ลงวางจิ้มลงไปในขุยมะพร้าวนะคะ หรือวัสดุเพาะ ให้หันด้านสีน้ำตาลที่เป็นเหมือนเปลือกๆเขานะคะ ขึ้นด้านบนนะคะ เพราะว่าเวลาใบที่จะงอกเนี่ย เขาจะงอกที่เขี้ยว ด้านบนแล้วก็ที่เปลือกสีน้ำตาลด้านบนนะคะ วางไปไม่ต้องชิดมากนะคะ วางให้มันพอดีพอดีแบบนี้ แล้วก็เราก็นำถุงพลาสติกหรือที่ หรือฝาที่หรือกล่องที่มีฝาปิดนะคะ มาปิดได้ ปิ๋ม ใช้ถุงพลาสติกมัดให้แน่นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ วางเขา ไว้ในที่ร่มนะคะ อีกประมาณไม่เกินสองอาทิตย์นะคะ เราจะเริ่มเห็น อัตราแบบ เราจะเริ่มเห็น ใบเล็กๆนะคะ เริ่มงอกออกมานะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น ไก่ทองประเสริฐนะคะ ที่พี่ปิ๋มผ่าที่ปิ๋มผ่าหัวไว้ ก็ เกิดใบแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะนำลงปลูก เราวางไว้ในที่ร่มนะคะ คือมีแสงแต่ไม่ใช่แสงแดดโดยตรงนะคะ มีแสง สว่างเฉยๆ ไม่ต้องโดนแดดนะคะ เพื่อนๆ วางเขาไว้ในที่ร่ม แบบนี้นะคะ แล้วเมื่อเขาเกิดใบเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะคะ เขาก็จะเกิดใบขึ้นมาใหม่ เราก็ค่อยนำลงปลูก ส่วนวัสดุปลูกนะคะ วัสดุเพาะที่เราใช้ปิ่มวันนี้ปิ่มใช้เป็นขุยมะพร้าวนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นทรายล้างน้ำให้สะอาดหรือว่าจะเป็นหินภูเขาไฟก็ได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ